เบน เรวิยานันท์เล่าโมเมนต์ไปแสดงความยินดีออฟชัยนนท์เรื่องสถานะให้ไปถามฝ่ายชาย เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่หลังจากที่ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวเบน เรวิยานันท์เคยออกมาบอกว่ากำลังศึกษาดูใจว่ามีหนุ่มมาดูแลใจแล้ว แถมดีกรีไม่ธรรมดาเพราะเป็นถึงผู้ประกาศข่าวช่องดังทำเอาแฟนๆพากันคาดเดากันสุดฤทธิ์แต่งานนี้ไม่ต้องไปสืบหาแล้วเพราะเจ้าตัวเปิดตัวชัดเจนแล้วว่าหนุ่มคนนั้นคือออฟชัยนนท์ หาญคีรีรัตน์ที่มีดีกรีเป็นถึงนักร้องนักแสดงและผู้ประกาศข่าวช่องวัน 31 โดยหนุ่มออฟได้ออกมาโพสต์ภาพอวยพรวันเกิดสาวเบน ด้วยรูปที่เธอนั้นกำลังถือกล้องใหม่ที่ฝ่ายชายซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดอีกด้วย ก่อนหน้านี้ทางด้านสาวเบนก็ได้โพสต์สตอรี่ไอจีลงภาพคู่พร้อมกับช่อดอกไม้ ยินดีกับออฟชัยนนท์อีกด้วยจากที่ดูแล้วความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนั้นพัฒนาขึ้นมากกว่าเดิมมาก โดยในครั้งนี้ถือว่าเปิดตัวกันอย่างเป็นทางการไปอีก ล่าสุดสาวเบนได้เผยว่า งานรับปริญญาของฝ่ายชายตนเองไปแค่แสดงความยินดีเฉยๆ ไม่ได้เป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ซึ่งความรักครั้งนี้ก็แฮปปี้ดี เรื่องวันเกิดถือเป็นโมเมนต์พิเศษ จึงลงภาพคู่ ส่วนสถานะตอนนี้ยังไม่ได้เรียกแฟน พร้อมกับให้ไปถามฝั่งหนุ่มออฟชัยนนท์กับสถานะตอนนี้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าสถานะของทั้งคู่นั้นจะขยับขึ้นหรือไม่ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ